สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ อุ้ย <laughs> ไพ่กระจาย ไพ่กระเด็น โอเค ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ หมายความว่าใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งเข้ามาในแบบที่ส่งผลกับชีวิตของคุณทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คือเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตของคุณนั่นเอง ไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลย โอ้โห คนคนนี้ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ มีราศี พฤษภ ราศีมังกร ราศีกรกฎ จริงๆ มีเมษด้วยนะ อ่ะ พฤษภมังกร กรกฎ เมษ โอเค คนนี้เป็นคนที่ เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนมีความสามารถ รอบรู้ คือไพ่มันมีแต่ไพ่ใหญ่ๆอ่ะ เป็นไพ่ Major Arcana ทั้งนั้นเลยอ่ะ มีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์มากๆด้วย คือ เซ็กแอพพีลสูง มีเสน่ห์ เซ็กซี่ รูปร่างหน้าตา มีอะไรบางอย่างอะค่ะ ที่มีแรงดึงดูด ที่ทำให้ดูแบบน่าสนใจ ดูแบบโดดเด่น โดดเด้งออกมา เช่นบางคนตาสวย ตาสวย ตาเซ็กซี่ ตาแบบ มองตาเรารู้สึกว่า เอ้ย ดวงตาเขาดูเย้ายวนจังเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะเป็นรูปร่างที่สมส่วน สัดส่วนแบบ กำลังพอดี ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะแบบว่าตัวสูงไหล่กว้าง คือหุ่นแบบ มาเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ย คือหุ่นแบบดูเซ็กซี่ ดูมีเสน่ห์มากๆอะไรอย่างเงี้ย คือจะมีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่โดดเด่นออกมา เป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่างด้วย ความสามารถหลากหลาย ความสามารถเฉพาะตัว ความสามารถพิเศษ ที่ไม่ได้แบบ ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนในโรงเรียนนะคะ เป็นอะไรที่ติดตัวมาเช่นบางคน ร้องเพลงเก่งอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนมีความสามารถในด้านศิลปะวาดรูปเก่งวาดรูปสวยโดยที่ไม่ได้ร่ำเรียนมาแต่ว่าเป็นอะไรที่ติดตัวมาอยู่แล้วบางคนเป็นเรื่องของงานฝีมืองานช่างบางคนทำอาหารเก่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือคนเนี้ยจะต้องมีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่าง แล้วก็ ตัวเขา เป็นไปได้ว่าเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวต่างชาติได้คือเขาอาจจะเป็นคนมีตำหนินะคะคำว่ามีตำหนิเนี่ย หนึ่งคือ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเคยผ่านการ แต่งงานแล้วหย่าร้างเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ อาจจะไม่เคยแต่งงานเป็นคนโสดแหละแต่ว่าเป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ยก็ถือว่ามีตำหนิได้เหมือนกันนะคะ เป็นคนทางไกลเป็นคนที่ต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆ ชีพจรลงเท้า ตัวเขาอาจจะต้อง ทำงานเกี่ยวกับ อะไรที่ต้องเดินทางไปมา อาจจะทำธุรกิจก็ได้หรืองานอะไรที่มันไม่อยู่นิ่งไม่อยู่กับที่อะค่ะต้องไปนู่นไปนี่ไม่ได้นั่งอยู่ในออฟฟิศตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่กับที่ตลอดเวลาหรือบางคนก็จะถูกแบบโยกย้ายย้ายไปจำที่นู่นย้ายไปประจำที่นี่อะไรอย่างเงี้ย นิสัยใจคอ เขาเป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงจังเป็นคนลุยๆกล้าได้กล้าเสียแล้วก็เป็นคนที่ สุดไปสุดทางอ่ะคือ ชอบอะไร จะไปสุดสนใจอะไรจะต้องศึกษาหาความรู้ไปจนสุด มีความหมกมุ่นในบางสิ่งบางอย่างที่เขาชอบอะบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เขาชอบ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนเปิดเผย เป็นคน จริงใจนะคะ ลักษณะเป็นคนแบบใจนักเลงหน่อยคือกล้าได้กล้าเสียจริงใจเปิดเผย แล้วก็เต็มที่ทุ่มเท รักพวกพ้อง แล้วถ้าเขารักใครก็คือเขาก็ทุ่มเต็มที่เหมือนกัน เขาก็ทุ่มเทเต็มที่เหมือนกัน ดวงใหญ่อยู่นะคนเนี้ย คนนี้เป็นคนที่เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น เปลี่ยนแปลงยาก ถ้านิสัยของเขาเป็นยังไง มาตั้งแต่แรกอะค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนั้นจะไม่ค่อยแบบ เปลี่ยนแปลงหรือเขาชอบอะไรเขาสนใจอะไรก็คือเขาก็จะเป็นแบบนั้น การใช้ชีวิตของเขาก็เหมือนกัน แพทเทิร์นมันเคยเป็นมายังไง เขาเคยทำอะไรมาหรือชอบทำอะไร เขาก็จะทำแบบนั้น ไม่ค่อยชอบอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย คุณกับเขาเกี่ยวข้องกันยังไง อ๋อ อ๋อ โอเค เป็นคนที่คุณ รัก เป็นคนที่คุณชอบ เป็นคนที่คุณมีใจ แต่เขาก็เคยทำร้าย ทำลาย ทำให้คุณเสียใจ เคยทิ้งคุณไป คือ take advantage จากคุณ คือ เข้ามา กอบโกยความรัก ความรู้สึก ดีๆจากคุณ แล้วก็จากไป จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีความจำเป็นก็ได้นะตอนนั้นเวลานั้น เนี่ย เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว เป็นคนที่คุณเคยมอบใจให้ มอบความรู้สึกให้ สังเกตนะ ถ้วยเนี้ย มันเหมือนกับว่า มันมีน้ำอยู่ในนี้ใช่ไหม ก็เปรียบเทียบเป็นความรักที่คุณมอบให้เขา เขามาดื่มน้ำหมดแล้ว แล้วเขาก็ไป แล้วคุณก็มาดู อ้าวน้ำฉันไม่เหลือแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ความรักของฉันที่ให้ไป เขามาเอาไปหมดแล้ว แต่เขาก็ทิ้งไป อะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ย เป็นคนที่คุณรักแหละ เป็นคนที่คุณคิดถึง เป็นคนที่คุณชอบ แต่เขาทำร้ายคุณ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเจ็บปวด เคยเดินออกจากชีวิตกันและกันไป อ่ะ แล้วตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณเอ่ย ขอดูหน่อยนะ คือเรารู้สึกอยู่สองอย่าง แต่มันเป็นอะไรที่ต่างกันมากๆเลย คือหนึ่ง เขาหวังผลประโยชน์จากคุณ เขาหวังผลประโยชน์จากคุณ เช่น คุณน่ะ มีผลประโยชน์ในเรื่องของการงานการเงิน สำหรับเขา เขาถึงยังต้องการคุณอยู่ เขาถึงจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ กับสองคือเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องผลประโยชน์แบบนั้น แต่เขาคิดถึงในเรื่องของ เขาชอบคุณ เขารู้สึกว่า อยากที่จะจริงจังกับคุณแหละ อยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณแบบนั้นเลย แต่ทีเนี้ยขอดูหน่อยนะ ขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนะ มันเป็นในเชิงไหนกันแน่ บางคนน่ะทั้งสองอย่าง <laughs> คือมันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างแต่เรามองว่าไม่ว่าเขาจะกลับมาเพราะว่าเขายังมีความรู้สึกกับคุณยังรักคุณอยู่ยังชอบคุณอยู่อันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่า อีกส่วนหนึ่งคือคุณมีประโยชน์กับเขา เพราะฉะนั้นด้วยเหตุและผลและด้วยความรู้สึกแล้วพอรวมๆกันแล้วเขามีความรู้สึกว่าคนนี้ตอบโจทย์หมายถึงคุณน่ะตอบโจทย์เขาตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของความรู้สึกคุณรักเขาคุณให้ความรักกับเขาได้และเขาเองก็ชอบคุณเขาสนใจคุณเขารู้สึกดีกับคุณ อันนี้เป็นในเรื่องของความรู้สึกมันมีความรู้สึกมันก็ไม่ใช่ว่าจะมากอบโกยผลประโยชน์จากคุณอย่างเดียวเขามีความรู้สึกกับคุณเขาก็ชอบคุณ เขาก็รู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ น่าสนใจ เป็นคนที่เขารู้สึกว่า อยากอยู่ด้วย อยากได้อยากครอบครองอะไรแบบเนี้ย ก็ตรงใจตรงสเปคอะนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งอะเราต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่ความรักความรู้สึกอย่างเดียว กับการตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาอีกเพราะว่า มันมีในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างด้วยเช่นคุณก็อาจจะสามารถ support เขาได้ในเรื่องของหน้าที่การงาน เช่นเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างนี้แล้วคุณตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเฮ้ยมัน support กัน มันกลมกลืนกันมันเข้ากันได้แล้วมันทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าได้อะไรแบบนี้หรือว่าคุณอาจจะร่ำรวยกว่าเขาหรือหน้าที่การงานดีกว่าเขาสามารถที่จะช่วยเหลือหรือ support อะไรเขาได้ หรือให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอะไรกับเขาได้เนี่ยมันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากตัวคุณด้วยที่ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรู้สึกเพราะฉะนั้น พอทุกอย่าง คิดไตร่ตรองแล้วนะคะใช้ทั้งเหตุและผลใช้ตรรกะอะไรต่างๆแล้วและใช้ความรู้สึกแล้ว ผลสรุปว่า คุณเนี่ย น่าจะเป็น คนที่ใช่ที่สุดดีที่สุดก็เลยต้องการคุณอยากจะกลับเข้ามาในชีวิต โอเค เมื่อไหร่ยังไง2 เดือน8 ปีนานไป2 เดือนThe World 2 เดือน8 เดือน2 อาทิตย์2 อาทิตย์2 เดือนแล้วก็มี8 เดือน นะคะ แต่บางคนน่ะก็ยอมรับนะว่าเป็นหลักปีอาจจะ8 ปี8 ปีในที่นี้หมายความว่าคุณกับเขารู้จักกันมา8 ปีหรือกำลังจะเข้าปีที่8อะไรอย่างเงี้ยสมมุติคุณกับเขาคบหากันรักๆเลิกๆตั้งแต่นับตั้งแต่ที่เจอกันนับตั้งแต่ที่เจอกันหรือรู้จักกันหรือเริ่มสานสัมพันธ์กันนะคะ นับไปอีก8ปี ตอนนี้สมมุติว่าคุณกับเขาเจอกันแล้วเริ่มพูดคุยกันสานสัมพันธ์กัน จนมาถึงณปัจจุบันเนี้ยได้6ปีแล้ว6ปีแล้ว เพราะฉะนั้นก็อีก2ปีอ่ะ อีก2ปีอ่ะเขาจะทำอะไรที่มันชัดเจนขึ้น ไม่ใช่ว่าอีก2ปีเขาจะกลับมานะ อันนั้นมันนานไปในความรู้สึกเรา แต่หมายถึงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้ลงเอย มันจะได้แบบคบหากันจริงจัง หรือว่าเขาจะแบบ ชัดเจนกับคุณ ขอคุณแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนั้น เนี่ย ถ้าจะติดต่อมาหรือจะ take action อะไรบางอย่างนะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ก็น่าจะเป็นประมาณ5วัน 5สัปดาห์ 2สัปดาห์ 2เดือน อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้2เดือน นะคะ อันนี้ไพ่ก็ออกมาย้ำอีก 5วัน 5สัปดาห์ 2สัปดาห์ 2เดือน แล้วก็จะมีวันอังคารนะคะ ที่วันที่สำคัญสำคัญวันอังคาร แล้วก็จะมีช่วงเดือนเมษาพฤษภา ช่วงนี้อีกทีหนึ่งที่จะมีโอกาส เกิดอะไรขึ้น เป็นช่วงพีคๆโอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ